อันนี้หากินยากมากเลยแต่แล้วจะกลับไปนิดนึงที่นี่เมนูปูเยอะที่อื่นในขี้เหนียวปูอะไรไม่รู้เหมือนวิญญาณปูอ่ะ
ใช่ ครับผม
คิดได้ยังไงเอาถ่ายรูปหน่อยเร็ว ได้วาง เลือกจุด
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่วัดพระแก้วนะครับผมซึ่งปกติของทุกปีเนี่ยคุณชูชัยก็จะเข้ามากราบไหว้สักการะวัดพระแก้วมรกตที่เนี่ยนะครับทุกๆ ปีอยู่แล้ว เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับหลังจากที่เราไหว้วัดพระแก้วเสร็จแล้วนะครับเราก็เดินชมภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับเพราะว่าคุณชูชัยเนี่ยเป็นคนที่ชอบงานศิลปะโบราณมากๆ โดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับความเป็นไทยนะครับคุณชูชัยนี่ชอบเสพงานศิลปะพวกนี้มากเลยนะครับและเพื่อความปังแบบไม่ฉุดรั้งนะครับคุณชูชัยก็เลยขอไปต่อกันที่ศาลหลักเมืองนะครับเพื่อต้อนรับศักราชใหม่เพื่อความปังปังปังนะครับในแบบช่องชูชัย The Universe กันไปเลยครับผม
รู้สึกว่าเมืองไทยเป็นอะไรที่น่ารักมาก มีพระศาสนาที่สมบูรณ์ สมกับที่เราเกิดมาชาตินี้แล้วอยู่ในสุวรรณภูมิในประเทศไทย
ตอนนี้เราก็กราบไหว้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็หิวละเดี๋ยวเราไปหาอะไรอร่อยๆทานกันดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้าน PATARA นะฮะเป็นร้านอาหารไทยที่หรูหราหมาเห่าที่สุดนะฮะในย่านทองหล่อ แต่ว่าเวลาคุณชูชัยออกมากินข้าวข้างนอกเนี่ยหรือออกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็จะต้องทำงานด้วยนะ ล่าสุดก็คือถ่ายคอนเทนต์ด้วยนะคะ ทีมงานเราก็ทำงานกันแบบขมักเขม้นมากดูสิคะ
นี่ choker ใช่ไหม
อันนี้เป็น choker สร้อยเพชรมรกต
สวยจังเลย
บรรยากาศร้านด้านหน้านี้ก็คือแบบดูร่มรื่นดีนะครับเหมาะกับ family อะไรอย่างเงี้ยมาทานอาหารกัน ส่วนเมนูอาหารเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่า วันนี้จะมีเมนูอะไรน่ากิน เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเลยครับว่าเมนูไหนอร่อยไม่อร่อยยังไงนะฮะระหว่างนี้ก็ให้คุณชูชัยทำงานไปด้วยนะครับผม ปีหิวหรือยังคะ
หิวแล้วเนี่ย
ไปค่ะไปกันเลยค่ะอุ้ย
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับร้าน PATARA ยินดีต้อนรับนะครับผม
ยินดีครับยินดีครับแต่งร้านสวยมาก
ครับผม ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
เนี่ยชอบอะไรบรรยากาศเนี้ยพี่ชอบอะไรแบบดูวินเทจวินเทจนะตายรสนิยมดีมาก
ขอบคุณครับ <chuckles>
อันนี้ของคุณพัฒนาศิลาหอยไหมอ๋อน่ารักมากคุณพัฒนาเป็นลูกค้าพี่
ใช่ใช่ครับผมเป็นเจ้าของ ครับ <chuckles>
วันนี้เลยลองมาดูก่อนแต่บรรยากาศเลิศมากชอบมากสวยอาหารนี่เป็นอาหารไทยเนาะแต่เดี๋ยวเราชมกันก่อนเนาะเนี่ยที่นั่งดีจังเลย
ครับ ครับผม ครับ
อยากนั่งโซนไหนครับ
เก่งมากเลยดูแต่แต่งร้านเก๋สไตล์ฉันชอบเลยอ่ะจะชอบอะไรที่
นี่เลยครับ
adapt แล้วก็ decorate สะอาดมาก
ครับ
ดูน่ารักอ่ะร้าน
ตรงนี้เหมาะกับชุดนี้เลยปี
เอาถ่ายรูปหน่อยเร็ว
คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี
รู้บรรยากาศดีมาก
ห้อง VIP เขามีทั้งหมด3ห้องเลยนะปี
ดีมากดีมากนี่ก็สวยนี่นั่งได้กี่ที่นั่ง
อันนี้ประมาณ12ที่นั่งครับผมเต็มที่ครับผม
2 แล้วแต่แขกพี่20ที่นั่งมีไหม
ได้ครับเราเปิดโซนนี้ได้ครับผม
เดี๋ยวเปิดห้องได้ใช่ไหม เลิศมากซ้ายอันนี้จัดปาร์ตี้ดีแล้วก็เลี้ยงคนประมาณ 20-30คน
อันนี้เป็นห้อง Connect ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเปิดห้องนี้ได้
ดีมากก็ทำดีมากเดี๋ยวเอาการ์ดเกิดมาแล้วติดต่อใครอ่ะ
ติดต่อผมได้เลยครับผมได้
พี่จะมาจัดงานที่นี่ ได้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเราแลกไลน์กัน
นะพอฉันมาแล้วฉันก็ต้องมาจ่ายตังค์
ได้ครับได้
ด้วยนะคะใช่ไหมครับ
ห้องนี้ได้เลย
สวยสวยห้องนี้ก็สวย
ห้องนี้เราจะเห็นโซนด้านนอกด้วยครับเห็น
เอาแล้วน้องการเปิดนี่เปิดทำการตอนกี่โมง
ครับเราเปิด2 รอบครับเปิด 11:30 ถึง บ่ายสองครึ่ง ครับแล้วก็เปิดอีกที 5:30 แล้วก็ปิดตอน 4 ทุ่มครับเป็นดินเนอร์ที่นี่
อ๋อดีดีก็คือดินเนอร์กับกลางวันเนาะแต่ก็ต้องมีการจองอะไรอย่างนี้เข้ามาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ครับผม walk in ก็ได้นะครับบางวันใช่ใช่จองก็ดีครับบางวันลูกค้าเยอะ
เอาว่าอินก็ได้เนาะ พูดง่ายเรา reserve ไว้ย่อมดีกว่าไม่ reserve เนาะ
ใช่ใช่
ลูกค้าขาแล้วก็มาดูนะคะเฉพาะข้าวเนี่ยมีถึง3อย่างข้าวหอมมะลิข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็มีข้าวหอมกลิ่นใบเตยในถ้วยเดียวกันเห็นไหมคะลองชมเลยค่ะลองกินดูเลย กินข้าวอย่างเดียวยังอร่อยเลยอ่ะ โอ้ my god ทำไมสวยอย่างเงี้ยดูสิเหมือนดิฉันเป็นเจ้านางเลยอ่ะโอ้ my god ดูสิคะที่นี่ take care ดีเหลือเกิน
ครับผมอันนี้เป็น signature ของเราเหมือนกัน
อันนี้หากินยากมากเลยลูกลอกใช่ไหม
ใช่ ครับผม เป็นลูกรอกใช่ใช่ครับ
หากินยากมาก
ครับใช่
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้มัสมั่นแกะครับผม
อ๋อมัสมั่น
ใช่ใช้น่องแกะจากนิวซีแลนด์
เมืองไทยเนี่ยดังที่มัสมั่นไง
ใช่ ครับใช่
ใช่ไหมเป็น signature ระดับโลกเลยนะ
ใช่ อันนี้เป็นน่องแกะจากนิวซีแลนด์ครับผม
โอ้น่องแกะนิวซีแลนด์
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เขามัสมั่นไก่นี่น่องแกะกลัวขาดใจขาดโต๊ะจังเลยเนาะ
ใช่ ทานเลยดีกว่าครับ
ตายแล้วนี่ฉันหิวแล้วเนี่ย
นี่แนะนำไป อร่อยไหมครับ
ไปแล้วเทวดาทำ <laughs> สุดยอดเลยอ่ะชอบ
อันนี้เป็นคอหมูย่างครับผมอันนี้ซอสน้ำปลาหวานครับผม
ซอสน้ำปลาหวาน
โอ้ไม่เคยได้ยินน่ะ เห็นแล้วมันไปน้ำลายสอไม่รู้เนาะ คิดได้ยังไง
นี่เป็นผ้าครับผมผ้าหอยเชลล์
ที่นี่คือสดนะ
วัตถุดิบเรารับมาตอนเช้าแล้วก็ทำตอนเย็นให้ลูกค้าใช่ครับ
ใช่ไหม สุดยอดเลยอ่ะมันสดนะเดี๋ยวจะมาเลี้ยงสังสรรค์เดี๋ยวจะแนะนำคนมาเยอะๆอันนี้เราเหมือน appetizer hors d'oeuvre นะ
ครับผมอันนี้ขนมจีบกุ้งครับ
ขนมจีบมีทอดมันมีปอเปี๊ยะเห็นไหม
ใช่ ทอดมันปอเปี๊ยะข้าวหอยเชลล์หมูสะเต๊ะ
ก็มีสเต็ก
ครับ
เนื้อเป็นเนื้อ นี่อันนี้น่ากิน
<laughs> อันนี้ยำมะเขือครับผม
เออเนี่ยชอบ กิน
on top ด้วยเนื้อปูแล้วก็ไข่ปลาคาเวียร์
กินแล้วแข็งแรงเนาะตายแล้วจะกลับไปนิดนึงที่นี่เมนูปูเยอะที่ในขี้เหนียวปูอะไรไม่รู้เหมือนวิญญาณปูอ่ะ อร่อยมาก
ครับครับผมอันนี้ไก่เราหั่นให้อยู่แล้วนะครับผม
อ๋อหั่นให้อยู่แล้วโอเค
ใช่ ตักทานได้เลย
โทษทีจ้ะ
นะครับผมน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มแจ่วครับผมใช้น้ำมะขามใช้น้ำปลาสูตรพิเศษของเราครับผม อร่อยไหมครับ
อร่อยมากมีกลิ่นอะไรเนี่ยสมุนไพรชอบมากแปลว่ามันเป็นอาหารสุขภาพด้วยเนาะก็เรียกว่าอาหารที่นี่คะไม่ว่าคุณจะจัดงานเลี้ยงงานวันเกิด congratulation วาเลนไทน์คู่รักมาจัดที่นี่ค่ะเลี้ยงต้อนรับได้ทุกอย่างเลยเพราะว่าเขามี partition แล้วก็สถานที่ใหญ่โอ้โถงมากแล้วสะอาดพนักงานต้อนรับดีคุณดูสิคะเมนูโอ้โห สวยเหลือเกินแค่ถ่ายรูปก็คุ้มแล้วอ่ะ I love it I take it don't miss it okay แล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะช่อง Chuchai The Universe ในรายการ Life Churi มาเชิญชมกัน Life Churi Luxury นั่นเองชีวิตของชูชัย เข้ามากันเยอะๆเลยค่ะ บอยไปไหนบอยมานั่งกินมากินทุกคนเลยคิวกินเลย
ขอบคุณครับ
ไป
ซ้อมสีซ้อมสีตีลองพูดว่า oh my god เร็ว
นะ
พูด oh my god ดิ
Oh my God
I like this.
<laughs> นี่อย่างนี้ดี